เช้าวันใหม่ที่รั้วเขียวขาว ที่แห่งนี้ไม่ได้เป็นเพียงสถานศึกษา แต่คือบ้านหลังที่สองที่ได้หล่อหลอมชีวิตของผู้คนมากมาย กว่า 30 ปีที่ผ่านมา มี 3 คนที่ฝากแรงกาย แรงใจ และหัวใจไว้กับบ้านหลังนี้ นี่คือเรื่องราวการเดินทางของ ครูชาดากาศเกษม ครูมณีวรรณ ฤทธิอุดมพล และคุณไพโรจน์เย็นใจ ผู้ฝากชีวิตไว้กับรั้วเขียวขาว วิทยาลัยอาชีวศึกษาเพชรบุรี เธอผู้สอนวิทยาศาสตร์ ไม่ใช่เพียงเพื่อให้รู้ทฤษฎี แต่เพื่อให้เด็กๆ เรียนรู้การคิดอย่างมีเหตุผล มองโลกอย่างเข้าใจ และไม่หยุดตั้งคำถาม
สำหรับครูชาดานะคะ หมายถึงผู้สร้างอนาคตค่ะ ครูดีใจมากๆที่ได้สอนนักเรียนนะคะ แล้วก็จะได้สร้างอนาคตของผู้เรียน ครูรักการสอนวิชาวิทยาศาสตร์มากๆนะคะ วิชานี้สอนให้ผู้เรียนได้รู้จักคิดวิเคราะห์ มีเหตุมีผล ครูเข้าใจดีว่าตัวครูนั้นสอนเด็ก Gen Z เนาะ เพราะนั้นผู้เรียนของครูเขาจะเก่งทางด้านการสื่อสารเทคโนโลยีอยู่แล้วนะคะ ครูก็เรียนรู้ไปพร้อมๆกับเขา ภาคเรียนที่ผ่านมานะในหน่วยของเทคโนโลยีการบรรจุภัณฑ์ครูก็ให้นักศึกษาสร้าง art toy ของตัวเองนะคะ เป็น art toy and packaging ทุกคนดีใจเต็มใจทำแล้วก็มีผลงานออกมาโชว์ ได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกัน ครูนั้นสอนมา 5 สถานศึกษาแล้วนะคะ ส่วนในอาชีวะเพชรบุรีของเราคำที่ครูซึ้งใจประทับใจมากเลย คือไม่ว่าครูจะเดินไปจุดใดในวิทยาลัยแห่งนี้ก็มีนักเรียนนักศึกษามาทักทาย แล้วก็บอกว่าหนูรักครูชาดา หนูอยากเรียนกับครูชาดาที่สุดเลยค่ะ แต่หนูไม่ได้เรียนนะคะ ครูก็มีความรู้สึกว่าเขาสนใจอยากเรียนกับครูจริงๆนะคะเหล่าคุณครูรุ่นใหม่ๆ ซึ่งก็เก่งไอทีกันมากกว่าครูอยู่แล้วนะคะ ก็ไม่น่าจะเป็นห่วงน้องๆ แต่ว่าน่าจะรู้เท่าทัน AI เนาะ เพราะเด็กรุ่นใหม่เขาใช้ AI ก็น่าจะเตรียมพร้อมทั้งหมดนะคะสำหรับครูผู้สอนยุคใหม่ต้องทันเกมทันการ แล้วก็ต้องรู้เกณฑ์การประเมินทุกสิ่งอย่างด้วยนะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีในการเป็นครูมืออาชีพด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ
ความรักในวิทยาศาสตร์ของคุณครูได้ถูกส่งต่อเป็นความรักในการเรียนรู้ที่ไม่มีวันสิ้นสุด กว่า 30 ปีที่คุณครูได้ปลูกฝังให้นักเรียนทุกคนเรียนรู้การบริการด้วยหัวใจ ไม่เพียงท่องจำ แต่ลงมือปฏิบัติด้วยความภาคภูมิและความใส่ใจ
ครูนั้นเดิมเคยทำงานทางด้านการโรงแรม แล้วก็ค่อยมาสอบเป็นครู เราได้นำความรู้จากที่เราเคยทำงาน แล้วก็มาถ่ายทอดให้กับผู้เรียน แล้วก็ผู้เรียนสามารถที่จะปฏิบัติได้ตามที่เราสอน เพราะฉะนั้นเวลาที่เราสอนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานแม่บ้าน การปูเตียง การบริการอาหารและเครื่องดื่ม เวลาที่เราเห็นนักเรียนทำได้ เป็นช่วงระยะเวลาที่เรามีความสุขที่สุด หลังจากที่เราสอนก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจ สิ่งที่เราภูมิใจมากที่สุด แล้วก็ดีใจมากที่สุดก็คือสถานประกอบการบอกว่านักเรียนทำได้ นักเรียนเก่ง แล้วเราก็จะมีความสุข จริงๆแล้วอยากจะบอกว่าหลังจากศึกษาจบแล้วไปทำงานในธุรกิจโรงแรมนะคะ แล้วก็ไม่เคยคิดเลยว่าจะมารับราชการ แต่พอดีทางครอบครัวนะคะ รับราชการกัน เขาก็อยากให้เรารับราชการด้วย แล้วก็ได้เป็นคนที่หนึ่ง แล้วก็ให้เรียกตัวไปบรรจุที่สุราษฎร์ธานีนะคะ สิ่งที่อยากจะบอกตัวเองในวันนั้นก็คืออยากจะบอกว่าเราเปลี่ยนสายอาชีพจากการทำงานในธุรกิจแล้วก็มาประกอบอาชีพเป็นคุณครู เป็นการตัดสินใจที่ถูกต้อง แต่สิ่งที่ทำให้เรารู้สึกภูมิใจในการสอนครั้งแรก สอนในระดับปวส ซึ่งเด็กปวสในยุคนั้นก็อายุประมาณ 19-20 แล้วเราก็อายุประมาณ 24-25 ซึ่งช่วงของอายุเนี่ยมันไม่ได้ห่างกัน เพราะฉะนั้นได้สอนเด็กก็เหมือนกับการที่เราได้เพื่อนใหม่ ได้คลุกคลีกับเด็กแล้วก็มีความสุขในระดับหนึ่ง มันมีความประทับใจในกลุ่มของบุคคลที่แยกออกไปนะคะ ความประทับใจในกลุ่มแรกก็คือกลุ่มของนักเรียนนักศึกษาที่เราได้อยู่ในคลาส ได้อยู่ในห้อง ได้อบรม ได้สั่งสอน แล้วเห็นเด็กตั้งใจปฏิบัติได้ สามารถที่จะผ่านในช่วงชีวิตของการเรียนในระดับปวช ปวส แล้วก็ประสบผลสำเร็จในระดับปริญญาตรี แล้วก็ประกอบอาชีพในอนาคตอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ใจเกี่ยวกับเพื่อนร่วมงาน คุณครูทุกคนที่เราร่วมงานด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นแรกๆ รุ่นกลาง แล้วก็รุ่นน้องๆ แต่สิ่งที่ประทับใจกับน้องๆ ก็คือในเรื่องของการช่วยเหลือกันในเรื่องของเทคโนโลยีที่มาช่วยในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนนะคะ
รอยยิ้มที่ครูมอบให้ในห้องเรียนได้กลายเป็นแรงบันดาลใจให้ศิษย์รุ่นแล้วรุ่นเล่า ก้าวออกไปสู่โลกกว้างอย่างสง่างาม กว่า 30 ปีที่ชายผู้หนึ่งเฝ้าดูแลรั้วเขียวขาวนี้ด้วยความเงียบงัน แต่เต็มไปด้วยความเสียสละ แม้ไม่ใช่ครูในตำรา แต่คือครูชีวิตที่สอนให้เรารู้จักความอดทนและความรักบ้านหลังนี้
ทุกอย่างที่นี่รู้สึกว่าดีหมดเลยตั้งแต่ครูเรียนหรือว่าเพื่อนร่วมงานไม่มีปัญหาอะไรให้ต้องไม่สบายใจอะไรไม่มี รู้สึกว่าบ้านที่สองแหละวิไลเนี่ยอยู่มาจนเป็นบ้านที่สองของเราแล้ว เป็นธรรมดาภารโรงเนี่ยทำงานมันก็จะอยู่ในส่วนคนที่ว่าภารโรงควรจะทำได้อะไรเงี้ยก็ทำเต็มที่แล้วแหละ บางอย่างก็ดีบางอย่างก็ไม่สำเร็จก็มี เรียนผู้บริหารคณะครูและบุคลากรทุกท่านผมนายไพโรจน์เย็นใจได้เข้ามาทำงานที่นี่ก็ประมาณ30ปีได้แล้วเป็นหัวหน้านักการงานอาคารสถานที่ตอนที่เข้ามาทีแรกตอนแรกๆเนี่ยอาคาร10ก็ยังไม่มีแฟลตเทคโนยังไม่มีมณีอาคารมณีก็ยังไม่มีมีไม่กี่หลังมีแค่อาคาร9อาคาร8แล้วก็ตึกรูปพงอาคาร4เนี่ยแล้วก็มาเปลี่ยนแปลงไปเยอะแหละตอนเข้ามาทีแรกก็ผอ.สุดาสุธาลมและผอ.สุดท้ายนี่ก็ผอ.สิริรัตน์คูณผลตอนเข้ามาก็เป็นน้องคนสุดท้ายเพื่อนเลยอ่ะเป็นเด็กกว่าเพื่อนแหละตอนเข้ามาเมื่อ30ปีที่แล้วอ่ะแล้วก็อยู่มาได้ประมาณ 4-5 ปีอะไรประมาณนี้เก่าให้เป็นหัวหน้าตั้งแต่นั้นมายันถึงวันนี้อ่ะ
ตอนนี้เป็นพี่ใหญ่
จนแก่กว่าเพื่อนแล้วจริงๆเนี่ยใช่ครูเคยหมดแล้วว่ะหมดเลี่ยมล้างรุ่นเลยเหลือพวกครูสงกรานต์เท่านั้นรุ่นสุดท้ายเนี่ย
นะ
คุณเมตตานุมาศเนี่ยเหลือแค่นี้แหละมั้งเท่านั้นมาทีหลัง
ไอ้โนดอ่ะไอ้โนดอ่ะ
ไอ้โดที่ผมรับไปเองเลยนะ
เหรอ
ไอ้โดนี่ครับผมรับตอนที่ผมอวลีมั้ง
ไอ้โนดเป็นยังไงบ้างไอ้โนดเป็นยังไง
มันก็เป็นของมันแบบนี้แหละแต่ที่นี่บอกบรรยายไม่ถูกมันก็เป็นแบบนี้แหละ
มันดีใช่ไหมโนดมันดี
มันก็ดีนะ
มันก็ดีนะภาษาเพชรนี่คือดีหรือไม่ดีวะดีใช่ไหม
ให้อยู่ช่วยกันดูแลเครื่องไม้เครื่องมือที่สร้างไว้ให้เหลืออยู่สมบูรณ์ด้วยจ้ะเดี๋ยวรู้เป็นทีมงานเพื่อนๆทำงานด้วยกันภารโรงด้วยกันนี่เหลือไม่ถึง10คนแล้วเนี่ย
เบื้องหลังความเรียบร้อย คือหัวใจที่ไม่เคยเหน็ดเหนื่อย เพื่อให้รั้วเขียวขาวสดใสเสมอ เวลาผ่านไป สถานที่ยังคงอยู่ แต่ผู้คนที่ก้าวเดินผ่านล้วนฝากความทรงจำไว้ในทุกห้องเรียน ทุกเสาธง และทุกต้นไม้ใหญ่ของรั้วเขียวขาวแห่งนี้ แม้เส้นทางการทำงานแตกต่าง แต่หัวใจเดียวกัน คือหัวใจของความรัก ความเสียสละ และการเป็นแบบอย่างให้ศิษย์รุ่นแล้วรุ่นเล่า
สำหรับความประทับใจนะคะสำหรับในตัวครูชาดานะคะ ตลอดเวลาที่เราได้ร่วมงานกันนะคะครูที่น่ารักมีคำปรึกษาให้คำปรึกษาน้องๆตลอดนะคะ
เป็นหนึ่งประโยคนะ นางฟ้าตาทิพย์ยิ้มเขี้ยวเสน่ห์นางฟ้าเนี่ยก็คือเป็นคำที่เด็กๆอะค่ะ ที่เรียนกับคุณครูชาดา เขาบอกว่าคุณครูชาดาใจดีเหมือนนางฟ้า อันนี้คือความจริงเลยที่คุณครูเกี้ยได้ยินมากับหู ตาทิพย์นี่คือครูชาดาเนี่ยจะเป็นคนที่เห็นความละเอียดละออทุกสิ่งอย่างเลย เห็นแม้กระทั่งอนาคตนะเชื่อเปล่า ส่วนยิ้มเขี้ยวเสน่ห์เนี่ยวันไหนนะสังเกตรอยยิ้มคุณครูชาดานะคะ ถ้ายิ้มแบบว่าเห็นเขี้ยวเสน่ห์นะคุณครูจะน่ารักมากๆเลยค่ะ
ต้องขอแสดงความยินดีกับอาจารย์ชาดาด้วยนะครับในวาระที่ท่านถึง 60 ปีบริบูรณ์เกษียณอายุราชการนะครับ ก็ต้องเสียดายบุคลากรของเรานะครับ ซึ่งท่านอยู่ในหมวดวิทยาศาสตร์ที่ให้ความรู้นะครับ ให้คำแนะนำนะครับคำสอนต่างๆกับน้องๆในแผนก ท่านอยู่กับพวกเราถึงแม้จะไม่นานนะครับ ถึงจะไม่นานก็ประมาณสัก 4-5 ปี
3 ปีค่ะ
3 ปีได้ 3 ปี
ใช่
ก็ขอให้ท่านได้พักผ่อน ท่านมีธุรกิจนะครับส่วนตัวโดยเฉพาะ
มีโคกหนองนา
มีโคกหนองนาที่ท่านจะได้ดูแลต่อไปนะครับ ขอขอบคุณมากครับ ขอให้ท่านมีสุขภาพแข็งแรง
ค่ะเนื่องในวันเกษียณอายุราชการของคุณครูในปีนี้นะคะ ก็ขอให้คุณครูใช้ชีวิตหลังวันเกษียณให้มีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็ขอให้คุณครูเที่ยวให้สนุกนะคะ
ค่ะแล้วขอให้คุณครูน่ารักสดใสแบบนี้ตลอดไปเลยค่ะ
ค่ะ แล้วก็ขอให้คุณครูสุขภาพแข็งแรงอย่างนี้ตลอดไปเลยนะคะบ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย
สวัสดีค่ะครูชดาเกษียณแล้วนะคะ ปีนี้ก็ขอให้ครูมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ กลับไปทำโคกหนองนาอย่างสบายใจนะคะ ขอบคุณที่เป็นครูพี่เลี้ยงโอวัลตินที่ดีเสมอมาให้คำปรึกษาแม้แต่โปรแกรมในการคำนวณในงานวิจัยครูชดาก็ให้มาก็ขอบคุณครูมากๆนะคะ หลังจากนี้อย่าลืมแวะเวียนมาหาพวกเราด้วยนะคะ ครูสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ พวกเรานะคะเป็นปวส2ค่ะแผนกอาหารและโภชนาการค่ะ มีที่ปรึกษาเป็นคุณครูชาดากายเกษมค่ะ ครูชาดาสอนให้รู้จักความอ่อนน้อมถ่อมตนค่ะ รู้จักการให้ แล้วก็สอนเรื่องกิริยามารยาทค่ะ
เปรียบเสมือนร่มโพธิ์ร่มไทรค่ะ เป็นความอบอุ่นและ เป็นครูที่น่ารักที่สุดใน โรงเรียนค่ะ
วันนี้อาจจะเป็นวันสุดท้ายของครูที่อยู่ในวิทยาลัยอาชีวศึกษาเพชรบุรีนะครับ แต่ ผมจะขอให้คุณครูมีความสุข และมีสุขภาพแข็งแรงในวันเกษียณอายุราชการ และนักเรียนทุกคนรักและคิดถึงครูเสมอนะครับ
รักครูชาดาจุ๊บมั่ว รักที่สุดเลย
ถึงวันเวลาฟ้าก็เปลี่ยน การเกษียณเวียนมาน่าใจหาย ต้องอำลาจากกันแสนอาลัย แต่สายใยความผูกพันยังมั่นคง ขอแสดงความยินดีกับครูอีกครั้งนะคะ ตลอดระยะเวลาที่ได้ร่วมงานกับครูมา ครูเป็นผู้ให้คำปรึกษาชี้แนะในทุกๆเรื่องด้วยดีตลอดมาค่ะ ในโอกาสนี้ขอให้ครูมีความสุขและก็มีสุขภาพแข็งแรง ปราศจากโรคภัยใด ๆ ด้วยรักและความผูกพันค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย รักนะคะ
สวัสดีครับครูมณีวันความประทับใจที่มีต่อครูมณีวันสำหรับผมนะครับครูมณีวันเนี่ยเปรียบเสมือนแม่คนหนึ่งที่คอยดูแลน้องๆในแผนกคอยแนะนำคอยสั่งสอน แล้วก็อยู่แล้วรู้สึกอบอุ่นนะครับ ไม่อยากให้ท่านไปไหนยังอยู่ในใจ เราเสมอครับ
ค่ะสำหรับตัวบิวเองนะคะครูมณีวันก็เปรียบเสมือนเสาหลักของทุกคนในแผนกเลยค่ะ เพราะว่าถือเป็นคนคนหนึ่งนะคะที่มีความเข้มแข็งคุณครูไม่เคยแสดงความอ่อนแอ ให้เพื่อนๆในแผนกเห็นนะคะ รวมถึงนักเรียนนักศึกษาค่ะ อยากจะบอกว่าตั้งแต่ที่เจอครูมณีวันครั้งแรกนะคะ รู้สึกประทับใจคุณครูมากเลยค่ะ เพราะว่าหนูก็เป็นคนต่างบ้านต่างเมืองเนาะคุณครูคอยบอกคอยสอนแล้วก็ตักเตือนทุกๆอย่างเลยค่ะ รักครูนะคะ
ค่ะสำหรับหนูนะคะก็ยินดีนะคะที่ได้รู้จักคุณครูตั้งแต่เมื่อ 15 ปีก่อนนะคะ รู้สึกผูกพันแล้วก็เคารพคุณครูมากๆเลยค่ะ ก็หนูอยากจะขอให้เกษียณของคุณครูนะคะ เป็นเกษียณที่สำราญมีความสุขมากขึ้นทุกวันนะคะ
ครับครูจะอยู่ในใจพวกเราเสมอ
บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะสำหรับพี่อ้อยพี่พูดถึงไม่ได้เป็นแค่พี่เรามาเวลาใกล้เคียงกันน้องอยู่บ้านพักครูผอ.ซึ่งเป็นบ้านพักปัจจุบันเนี้ยของผอ.ภาพแรกที่เห็นก็คือเห็นพี่ใส่เสื้อลูกไม้ใส่ผ้าถุงผ้าไหมแบบเรียบร้อยเราก็มองโอ้ครูคนนี้คุณนายบ้านพักผอ.ว่าย้ายมาอยู่ด้วยกันเพราะว่าพี่ก็ไม่ได้หนีบ้านพักความสัมพันธ์เราก็เกิดขึ้นเราก็เริ่มคบกันไปกินข้าวด้วยกันไปปาร์ตี้ด้วยกันมันเลยทำให้ความสัมพันธ์เราเนี่ยตั้งแต่ต้นจนมาทุกวันนี้มันเปรียบเสมือนพี่น้องเราคบกันด้วยใจหนึ่งความใส่ใจความมีน้ำใจ สิ่งสำคัญก็คือการดูแลเอาใจใส่ มันก็เลยมีความรู้สึกว่าผูกพันเหมือนเป็นพี่เป็นน้อง 30 ปีนี้มันก็ยังเหมือนเดิม ดูแลกันมาตลอด พี่ทำงานในฐานะหัวหน้าแผนก พี่ใส่ใจน้องๆ แม้แต่เรื่องความยุติธรรมเรื่องนอกเวลา พี่ก็คิดถึงน้อง ให้น้องในแผนกมีสิทธิ์ก่อน พี่บอกเลยว่าพี่เป็นพี่ต้องให้น้องเลือกก่อน นั่นคือความประทับใจจากสิ่งที่น้องเจอ มันถึงเกิดมิตรภาพมาจนทุกวันนี้ ถึงจะเกษียณไป เราก็ยังเป็นพี่เป็นน้องกันอยู่แบบนี้ ความผูกพันมันไม่ได้เลือนหายขอให้พี่มีสุขภาพแข็งแรงดูแลสุขภาพแบบนี้ตลอดไป แต่สิ่งสำคัญก็คือให้ดูแลสุขภาพของเราสวัสดีค่ะ
ที่ห้องพวกหนูนะคะ เคยเรียนกับครูมณีวันมาแล้ว1เทอมค่ะ โดยปกติแล้วครูมณีวันจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะจุกจิกหรือว่าครูมณีวันจะเป็นคนที่ใจเย็นตั้งใจสอน แล้วก็ถึงพวกหนูจะดื้อมากๆ แต่ว่าเขาพยายามสอนให้พวกหนูมีอนาคตที่ดีค่ะ
ก็เวลาพวกหนูแต่งตัวผิดระเบียบหรือว่าชอบทำอะไรไม่ถูกนะคะ เขาก็จะคอยตักคอยเตือนค่ะ คอยสอนพวกหนูคอยบอกพวกหนูด้วยความใจเย็นของเขาค่ะ ถ้าครูมณีวันเกษียณไปแล้วก็อาจจะคิดถึงเสียงที่แกคอยตักคอยเตือนค่ะรักครูมณีวันนะคะ
ค่ะ หนูอยากขอขอบพระคุณคุณครูมณีวรรณที่คอยเป็นแรงบันดาลใจและกำลังใจให้ลูกศิษย์ทุกคนค่ะ และขอให้ครูมณีวรรณมีความสุขมากๆ และสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ
และขอให้ครูมณีวรรณใช้ชีวิตหลังเกษียณอย่างมีความสุขและมีรอยยิ้มขอบคุณครับ love love นะครับ
เสียดายมากที่ลุงไพโรจน์ลาออกตามการงานเขาดีมาก อยากให้เขาอยู่ต่อแต่ถึงว่าแหละเขามีภาระต้องทำไม่อยากให้เขาออก <laughs> เสียดายไม่อยากให้เขาออกไงอยากให้เขาอยู่ <laughs> ช่วยสอนงานให้เยอะเลย ขอให้ ไพโรจน์ อยู่เย็นเป็นสุขอายุมั่นขวัญยืนจากคนงานด้วยกัน รักและเป็นห่วงบ๊ายบาย
ก็ตั้งแต่เข้ามาทำงานวันแรกก็เรียกว่าอาจารย์ไพโรจน์ดีกว่าเพราะว่าเราจะสนิทกันมาก ก็เป็นคนที่นิสัยดีแล้วก็มีอะไรก็จะช่วยเหลือแล้วก็รักลูกน้อง ขออวยพรก็ให้อาจารย์ไพโรจน์นะเกษียณไปแล้วก็ขอให้มีความสุขมากๆแล้วก็อยู่กับลูกกับหลานนานๆ
ทำงานกับไพโรจน์มา 22 ปีแล้วพี่ไพโรจน์เขาก็ทำงานเก่ง มีฝีมือ อัธยาศัยเขาก็ดี มีน้ำใจ ใจดีกับลูกน้อง ไม่มีดุไม่มีอะไรลูกน้องเลย ขอให้พี่ไพโรจน์ใช้ชีวิตหลังเกษียณให้มีความสุข
เขาเป็นหัวหน้าที่น่ารัก ให้ลูกน้องด่าได้ทุกคน
ด่าหัวหน้าทุกวันแต่หัวหน้าก็เป็นที่หัวหน้าที่น่ารักของลูกน้องทุกคน ลูกน้องด่าได้ทุกคน ลูกน้องคิดถึงทุกวันเลย
เวลาผ่านไป แต่เรื่องราวที่ทั้งสามท่านได้สร้างไว้ จะยังคงถูกเล่าขานในหัวใจของลูกศิษย์ทุกคนตลอดไป